มีให้เห็นแทบจะทุกวันนะครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีแก๊งเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดนี่นะครับสำหรับกรณีนี้ได้มีการคิดดอกเบี้ยเงินกู้โหดนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ หกสิบ ต่อเดือนโอ้โหนะฮะมันเกินทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าในส่วนของบัตรเครดิตที่เป็นเงินกู้ในระบบหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่บางคนอย่างที่บอกกันไปเราก็เข้าใจเช่นเดียวกันกรณีนี้เนี่ยนะครับผู้กู้นะครับก็คือนะฮะทำอาชีพในการค้าขายแล้วก็เธอไปกู้ยืมเงินมาเพื่อที่จะนะครับนำมานะครับเป็นเงินทุนในการที่จะประกอบอาชีพอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไปกู้เงินจำนวน
อืม ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่น บาทนี่นะครับเห็นบอกว่าจะต้องถูกหักเป็นค่าดำเนินการออกไปประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โฮ
เงินมันจะเหลือถึงมืออยู่ที่ประมาณเพียง แปดพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
จากยอดเงินกู้ หนึ่งหมื่น
อืม
บาทนั่นเองครับสำหรับกรณีดังกล่าวนี้นะครับทางกองปราบก็ไปบุกทลายคารังนะครับสำหรับแก๊งเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยโหดนี้นะครับโดยพบว่ามีเงินหมุนเวียนมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ อ่ะไปดูกันหน่อยเนี่ยฮะอย่างที่บอกเลยนะฮะบุกทลายคารังสำหรับแก๊งเงินกู้นอกระบบแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือพฤติการนะครับพฤติการในการทวงเงิน
อืม ค่ะ
มันก็มีการข่มขู่แล้วก็มีการไปตามทวงเงินจนถึงบ้านหรือว่าที่ร้านค้านี่นะครับก็ทำให้เกิดความอับอายด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพฤติกรรมนะของแก๊งทวงหนี้นอกระบบนั่นเองครับแล้วก็สำหรับกรณีดังกล่าวมีนายทุนเป็นคนไทยนะครับไม่ได้เป็นชาวต่างชาติแต่อย่างใด
อืม ค่ะ อ๋อ
เรื่องนี้กองบังคับการปราบปรามหรือว่ากองปราบนะครับไปจับกุมผู้ต้องหา สิบห้า รายสิบห้า
ค่ะ
รายเลยทีเดียวนะครับฐานเป็นบุคคลให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดร่วมกันประกอบธุรกิจให้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือกู้ยืมเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
หลังจากเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งภายในซอยพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เขตบางเขนกรุงเทพมหานครนี้เองเนี่ยฮะอย่างที่บอกแก๊งเงินกู้นอกระบบเขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะ
อา
เพื่อให้สะดวกต่อการทำงานคือบางทีเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันทำคนนี้กลุ่มนี้ทำหน้าที่นี้นะครับกลุ่มนี้อาจจะทำหน้าที่ในการออกไปทวงเงินใช่ไหมครับเขาก็เลยรวมตัวอยู่บ้านหลังเดียวกันไปเลยเพื่อความสะดวกในการทำงานนั่นเองครับ
อืม
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองครับตำรวจสอบสวนกลางได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากผู้เสียหายหญิงรายหนึ่งว่าถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบตามไปทวงเงินข่มขู่แล้วก็ด่าทอถึงร้านค้า ซึ่งก็เป็นบ้านของตนเองนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับข่มขู่จะทำร้ายหลายครั้งเนื่องจากตนเนี่ยไปกู้ยืมเงินมาลงทุนค้าขายแก๊งเงินกู้นี้มีการคิดดอกเป็นรายวันถ้าเป็นรายวันเนี่ยก็จะอยู่ที่อัตราร้อยละสองต่อวันนะครับหรือคิดเป็นร้อยละหกสิบต่อเดือนนั่นเองครับอีกทั้งหากต้องการกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาทวันที่ไปรับเงินเนี่ยก็จะมีการหักค่าดำเนินการมากถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
อืม
อย่างที่บอกกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะเหลือมาถึงมือคนที่เป็นผู้กู้ยืมหมื่นหนึ่งเนี่ยเหลือประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับจากการเข้าไปตรวจค้นก็พบนายมนตรีแสดงตัวเป็นผู้ดูแลบ้านหลังดังกล่าวนะครับแล้วก็เป็นผู้นำตรวจค้นกับพวกที่อาศัยอยู่รวมกันทีนี้เมื่อสอบถามนายมนตรีที่เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นผู้ดูแลบ้านเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบจริงโดยมีเครือข่ายอยู่รวมกันที่บ้านหลังนี้เพื่อความสะดวกในการทำงานแบ่งหน้าที่กันทำและก็มีนายทุนเป็นคนไทย
ค่ะ
ทีนี้เมื่อตรวจค้นจึงพบผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคนแล้วก็ไปพบของกลางเป็นสมุดบัญชีธนาคารหรือว่าบุ๊กแบงค์นะครับมีเงินหมุนเวียนกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีและก็พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนมีบัตรประจำตัวประชาชนของบรรดาลูกหนี้รายต่างๆมีสมุดจดรายการลูกหนี้ที่กู้ยืมมีรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้วิ่งเก็บดอกเบี้ยรายวันรวมถึงนามบัตรที่เอาไปไว้แจกก็มีเช่นเดียวกันนะครับตามสถานที่ต่างๆอีกจำนวนมากเพื่อการเชิญชวนให้กู้ยืมเงินทีนี้เมื่อตรวจค้นเสร็จสิ้นจึงเชิญตัวนายมนตรีกับพวกนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเพื่อที่จะดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะนายมนตรีเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่เป็นนายทุนอันนี้น่าจะต้องสาวไปให้ถึง
อืมใช่
เดี๋ยวน่าจะต้องสืบนะจากนายมนตรีแล้วก็แก๊งเขานี่แหละแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมบอกไหมหนึ่งจะยอมบอกหรือเปล่ากับสองพอจะมีข้อมูลไหมเพราะว่าบางทีคนที่เป็นเขาเรียกว่าตัวการจริงๆเนี่ยตัวเป้งๆบางทีก็ไม่เปิดเผยตัวก็คือใช้ต่อเป็นทอดๆโอ้โหกว่าจะสาวไปถึงบางทีก็
อืม อืม ใช่ ถูกต้อง
ค่อนข้างยากเลยทีเดียวเนี่ยฮะก็นำมาฝากกันอย่างที่บอกนี่นะครับเขาคิดอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างโหดร้อยละสองต่อวันหรือว่า
ค่ะ
ร้อยละหกสิบต่อเดือนซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปกู้ในระบบนะ
อืม
จากสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารต่างๆเนี่ยอย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลมันจะคิดอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าต่อปีอันนี้เน้นย้ำนะครับต่อปีนะเพราะฉะนั้นถูกกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตก็ไม่น่าจะเกินร้อยละสิบห้าต่อปีประมาณนี้ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับวงเงินที่ขอกู้ไปนั่นเองครับ
ค่ะเออ ใช่